เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันติตา ระตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเณเมตตะสุตตะกัง ทะชะคังปัจฉะโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธะมูละปะริตตัญจะ อะตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะชะทะนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินา นานาวะระสังยุตตา สังตัปปาการะลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรันมัตตุปัทถวา อะเสสาวินะยังยันตุ อนันตะชินะ เตชะสาวะสะโตเมสะกิจเจนะ สะทาสัมพุทธปัจฉเล ชินะปัญชะละมัญชัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาภกาสภา อิจเจวะมันโตสุขุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชุชิตุปัทถโว สัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัม สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ บทที่สี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมัทินิมิตสาพุทันตังคีเมขลัง คุทิตะโขราชเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ มาลาติเลกมะพิชุต ชิตะสัพพะลัตติงโคลัมปนาคะวะกะมะขะมะพัทธยักขัง ขันตีสุทันตะทิวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาหิลิงคชวลังอิติมัทธภูตังทาวคิจักกมะสนีวะสุธาลุนานตัง เมตัมสุภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ อุกิตขะขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุคิ คุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวุตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทะลังอิวะคัพพินียาจิตจายะ ทุตถะวจนังชนากายะมัญเชสัน เตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวุตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวะทะเกตุงวาทาภิโลปิตะมะนังอะติอันทภูตังปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุช เคนะธมาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชะมังคลานิทุกขะขะทิฏฐุภิ พุชะเคนะ สุทัทหัตทังธัมมังวิสุทธิ ชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสเตมทันตี อิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนาโลสุสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปะนีนัง ปุเรตวาปาละมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธาอัปปปโตปะปะโมทติ สุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุทิตัง สขะโนสุมุทุโตจะสุยิทังธัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลาภัตตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสติวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสถาโสติวันตุเตภวสุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพาสังฆานุภาเวนะสถาโสติภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานะนะคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเปกะเลกะเล โพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภะวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตถะ วิหารมันทะเลเถลาจะมัญชานวากาทะจะภิกขโว สาลามิกาทะทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาภุชาลิ เยปิจะอัฏฐสัมภาวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิยังธัมมวลังปฏิจจะเตสเพปิทักทุกขัสสะกโลนตุ สังขยัง อาตุ <coughs> จิยังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสุมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะอัมเห รักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปาเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะวัสสตานังสมิทธังเนตุ เมธนิง เมตาปิตาจะอัจลาชังนัจจะนัตนิจจังละขันตุปัตตกังเอวังธัมมะเนมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา <coughs> บทที่สิบหกเทวา ตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพวาสัพพตังปะปุญญสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุสัทยะสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิลาตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง <coughs> สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพานิพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานะอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ในครั้งนี้ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า นายประเจียด ภูมิพัฒน์ บิดาที่ล่วงลับไปแล้ว ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาอารักษ์ เทวดาที่ปกปักตัวข้าพเจ้าจงได้รับกุศลผลบุญในครั้งนี้ด้วยเทอญ และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ